สวัสดีครับผม มาพบพอกันคือเก่าครับมื้อนี้ ครับ ผู้หมวดหน้ามนคนอีสานครับมื้อนี้มาทริปตกปลาครับเขื่อนท่าทุ่งนา จังหวัดกาญจนบุรีครับมาเบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศ พร้อมพร้อมพร้อมเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน
อ้าวไม่ลูกนะครับ แบบนี้ไม่ลูกนะครับ
เอ้ยพอได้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 
พอได้อยู่นะครับ ไม่ลูกนะครับ ไม่ลูกนะครับอ่าหนึ่งเด้อจะแม่เด้อ
แจ๋ ว เออ นี่หลักฐานนะเนี่ยนี่หลักฐาน
เป็นไง
อันนี้หมายตัวที่หนึ่งใช่ไหม
ตัวที่หนึ่งครับตัวที่หนึ่งมาทีหลัง
นับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งแจ๋วแจ๋ว ดูดูดู
ไซเดิมครับพี่ ไซเดิมครับไซเดิมนี่ครับนี่ครับนี่ครับเป็นไงครับ
โอ้โห ไซส์เดิม
เหมือนเดิมครับ
เสียเอ็ม เอ็มสารคามน้ำบ่ต้อง
ก็ต้องอาบครับมื้อนี้
เออน้ำบ่ต้องอาบ
เดี๋ยวหน่อยนะพี่
เสียนนงเสียนนง
ยังไม่ได้ปลาเลย
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแม่เอาแม่ ติดแล้วติดแล้วนี่ชัวชัว เอาอีกแล้วมืดมือเลยมือนี่บ่ได้เฮ็ดหยังนะมือนี่
ตัวใหม่มาอีกแล้วครับ
เฮ้ยใส่เดียวกันเลยปะหันมาหันมา โอ้โหไอ้นี่นับ
จะแม่งไม่เลยเด้อจะแม่งจะแม่งไม่เลยเด้อ
นับเท่าไหร่เนี่ยนับเท่าไหร่เนี่ย
นับหกแล้วพี่นับหกแล้วผมนับหกแล้ว
นับหก แจ๋ว สุดยอดสุดยอดวัดมาวัดมา หมุนมาเลยหมุนมาเลย
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยใส่ดีใส่ดี
เฮ้ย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 
เฮ้ยใส่ตัวนี้ตัวใหญ่เลยวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่ครับ ใส่ละปลาเฮาเป็นไหน
นี่สองชั่วโมงนี่นี่
ใส่กระด้างดีเลยวะเอาอีกแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ตีเลยนุ่นคันนู้น เกินไปกินแบบนี้มันก็เกินไป
โอ้โห ยกนิ้วหน่อยอนง นี่ เอาอีกแล้ววะ โอ้โห เออ เฮ้ยใส่ดีใส่ดี จะแบ่งอยู่กับช่างนี่คือนึงเป็นไงวะหลายวะ อู้
แซ่บ
เอ้ยได้ปิ้งปลาเข้าบาท
ป่าบ้านเฮา กินก็ตำบักทั่วเฮาตัว
เออเออ ค่าขนาดค่าขนาด
ของแท้ครับของแท้มื้อนี้
เดี๋ยว
ดูลง
เฮ้ย ปลาแดกปลาแดกปลาแดก ไป โอ้ย
มัน
ไป
ยังมาว่าหูมาตกปลา
มาเชียบ
ไป
อยู่พี่
อ่ะ ตัวจำตัว
ตำทั่วครับตำทั่วกับปิ้งปลาครับบ้านๆเฮามื้อนี้ กินอยู่กันแบบนี้นะครับ
เอ้ย
เมาน่วงหัวม้วนกันไป
เอ้ย ไล่แตกไปไล่แตกไป ชิมก่อนชิมก่อน
เดี๋ยวมาไว้น้ำมึงนี่แหละวันนี้
อู้เสียปะ มากินข้าววันนี้มากินข้าวได้พี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวได้ถุงออกมาเนี่ยโอ้คุณน่ะปิ้งปลา
ตรงไร่สตรอเบอรี่แล้วมันจะ
ปิ้งปลาตำบักทั่ว
ฮะ ทางแดงแมนในทางแดงแหละ
ไข่ปลา
ไปป่าไหมครับพี่น้องโอ้น่ะงาม
ไข่ปลาไข่ปลาปลาดู
นี่ก็ตำบักทั่วห้องพักขนาด
รถรถเข้มจะจอดได้อยู่แค่ตรง
อืม
มาข้างในไม่ได้
นี่แหละบอกให้ไหมตั้งนานแล้วจะไปไหน
ดีไปดีมึงเขามึงเขา
ปลาไข่ดีขนาดนั้น เอาเข้มแล้วดิ
มาวัดมาวัดมา
นั่นไง
เฮ้ยถูกจริงว่ะเฮ้ย
บอกแล้วไง ประสบการณ์ตกปลามาเนี่ย
โอ้โห มันหมูหรือเปล่า มันหมู มันเปรี้ยวกู โอ้โหแจ๋วเลย นอนรอเลยเนี่ย เป็นไงปลาเราเป็นไง มิสซิลี่เลยเหรอ
เงียบอยู่ครับเพราะว่าน้ำแรงเรือบิดขึ้นมาก่อน
นี่กำลังแจ้งเบ็ดอยู่นี่
ขาดเบิดขับเบิดขาดเบิด
ปลาตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่แห้งครับ
บ่
ต้องเปลี่ยนเอ็นดิ ปลาต่อ
เบิ่งไฟดูเป็นงานวัดพุ่นนะโอ้ถือใจแห้งมา ไม้นี่เหมาะมากเลยเหมาะ เป็นไงจานง
ครับ ดีครับ
ดีไหม
ร้อนร้อน
เฮ้ย โอ้โหดูดิมีมีไฟติดติดเบ็ดด้วย เดี๋ยวว่า บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ได้มาตกปลามื้อนี้ค้างคืนเดี๋ยวมาดูว่า ช่วงค่ำคืนเนี่ยปลาจะเป็นยังไงมันจะเข้าหมายเราไหม แต่ว่าช่วง ช่วงกลางเว้นนี่ ช่วงกลางเว้นนี่บ่ไหวเมื่อยแห้ง แทบจะไม่มีเวลากินข้าวเลยอ่ะ ปลากินจนไม่ได้หายใจหายคอเลยโอ้โห ปั้นเหยื่อแทบไม่ทัน โอ้โหเหมาะมากเลยผู้กอง มีพัดลมด้วยเหรอ โอ้โห ให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนครับ เฮ้ย
เอาแล้วแล้วเอ็ม
ใหญ่ไหมเนี่ย เฮ้ยดึงกึกเลยดึงกึกเลย
อ๋อตัวใหญ่แห้ง
ใช่ นี่แหละมึงต้องใส่รุ่นนี้แหละขันปลามันมันดึงขาดมามาเนี่ยมึงเอาลีละ ไอ้เด้อ รู้เรื่องรู้เรื่องนี่แหละไอ้ว่ามักรุ่นนี้แหละ เป็นไงใจแม่งมือนี่ ขอสัมภาษณ์ได้เป็นไงประสบความสำเร็จบ่มือนี่ถือว่าถือว่าโอเคบ่มือนี่
ความสำเร็จได้มื้อนี้เด้อ
ที่หิวมาเนี่ยประมาณเท่าไหร่สองโลบ่
หลายเด้
ได้อยู่นะสองโล
สองโลได้อยู่
บ่
เอาทิมกันเอาหลายเด้
เฮ้ย
คัดทิมกันหลายเด้
แต่รอบหน้ามาเนี่ยตะกร้อต้องเตรียมมาเยอะนะ โอ้แต่ปลากินดีแห้งเนาะ
แห้งก็ แล้วครับ แต่ อุปสรรคเยอะไง
แต่ว่าปลาเนี่ยปลาเนี่ยกินดีแห้งยังเว้ยเนี่ยกิน บัดน้ำมาทันเลย แต่ก็มีอุปสรรคเนาะเลี้ยงน้ำเลี้ยงตอไม้เลี้ยงอย่างเนาะ เออ โอ้ยปลาเขาจะว่าตายหมดบ่วะ ตายเขายังกับขั้วมืออยู่นี่ละ ขั้วเหยียบเกียร์เหยียบปิ้งอีกเนาะ โอ้เขาได้หลายโลอยู่นี่เป็นธรรมดาเด้ เออ อือ เต็มถังนี่ก็สิว่าได้อยู่สิบโลอยู่บ่
ถึงถึงแต่ว่าเต็มถัง
ยกขึ้นมาข้างบนเลยไป ตายก็เฮ็ดสมไป อือ นี่ก็ได้บ่หน่อยเด้นี่ ถ้าเอาลันเทลงก็เกือบ ครึ่งถังนั่นแหละไม่ใช่เต็มหรอกครึ่งเลยครึ่งมา